สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในป่ากันอีกแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยู่ในป่าหรอกเราอยู่ในบ้าน บ้านที่เป็นจัดเป็นโรงเรียนด้วยนะคะ คือจัดบรรยากาศให้เหมือนกับเป็นธรรมชาติธรรมชาติเยอะๆ อันนี้เจ้าของบ้านต้องการความสวยงามแบบธรรมชาติอย่างนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ live and learn with nature นะคะ And I would like to present the owner of the house is ครูแม่เดียนะคะ She's here.
That name สวัสดีค่ะ เป็นคนตั้งชื่อใหม่ให้อีกแล้วนะคะ
จะเป็นครูหรือจะเป็นแม่ Both.
เราเป็นแม่ค่ะ เพราะแม่ลูกสอง
Both.
We are two. I am not we are. I'm two kid mother, so I should be mother. It's not.
But you also a teacher, so
No, I'm not a teacher. You know, in Thailand, you are the teacher. You have to get a teacher certificate or something, but I don't have it.
So she passed that point. She over that point. <laughs> Anyway, today we would like to interview you about the genius kids, เด็กอัจฉริยะ
Really?
Mm-hmm.
Who is she?
She is Lalin. Da-da-da. Is over there. Where are you? The girl over there, far away from the camera. But anyway, so come back, Media. <laughs> It's too hard to interview her because she keep busy.
Oh yeah, she's busy. She's like a
So tell about Lalin.
Darling, she's four, not 4, 5 years old girl. Yeah, that's it.
แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร Niveau ใช่ไหม
อะไรอะ
Level, sorry, I confuse.
Level.
If people notice, my English is always confused. Can we turn somewhere that we are more beautiful than this? <laughs> แสงฆ่าเรามากเลย คือว่า
คือว่า
น้องลาลินอะ5 ขวบนะคะ แต
Yeah, she's 5 years old kid.
่เขาเรียกอะไรขั้นเลเวลใช่ไหม
Level
เลเวล การอ่านนะคะ
of what? The reading level. Yeah, capability.
The reading level of her is like a 12 years old.
What about your standard?
No, because even me, I have to spell and look
Ah.
slowly to finish one
Uh-huh.
sentence,
Uh-huh.
but she can finish in
It's like a second.
quite
In a second, she can like a
quite quick, quick, quick.
one your bring eye, and then she can finish the sentence.
But she's 5 years old, so she's not even go to school yet. So right now the kids is praying.
Hi.
Peekaboo.
Hello.
ก็ขายด้วยนะ
Anya, you cut your hair.
ฉันจะเอาสองอันนี้ค่ะ
I just noticed that.
น้อง ตัดผมมา
Did you? ตัดผมใหม่ใช่ไหมคะ ใครตัดให้
แม่
แม่ When it happened?
ฉันซื้ออันนี้ขายนะ
Today, yesterday, the day before yesterday?
ใครตัดผมตอนไหน
So no answer. Anyway. <laughs> นะคะ This how the homeschool kids they
ทั้งหมด
play and Lalin is there.
โอ้บาบาอีกฉัน
Lalin is there and we will take the book and see if she gonna show us how she read. การที่เราจะให้น้องเขาอ่าน ก็ต้องแล้วแต่อารมณ์เขาด้วยนะคะ เพราะเขาก็แค่5 ขวบเอง แล้วก็ตอนนี้เพื่อนกำลังเยอะกำลังเล่น ก็ต้องดูชวน ตอนแรกอาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเขาอ่านได้จริงๆ ไม่เชื่อรอดู เดี๋ยวจะหาว่าแม่เหมียวโม้ไม่ได้โม้จริงๆ อยากดูของดีต้องอดใจรอค่ะ ก่อนที่จะไปดูน้องลาลินอ่านนะคะ เราก็มีภาพการรวมตัวกันแล้วก็เรียนรู้ในธรรมชาติของกลุ่ม Homeschool in the Woods มาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจก็ไปดูคลิปเต็มการเรียนรู้ได้ที่คลิปต่อไปนะคะ
คุณนกทั้งหลายมาที่ร้านอาหารวอลนัทว่าแต่ข้าวของชิ้นใหญ่ๆ ที่ถือมานี่คืออะไร ครับ เครื่องดนตรีสินะ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีพูด ไหน หมาจิ้งจอกนักดนตรีขอโทษที่แนะนำตัวช้าไปหน่อยนะครับ พวกเราคือวงดนตรีนักเดินทางที่อพยพมาจากดินแดนทางทิศเหนือ อยู่ระหว่างเดินทางไปทำการแสดงตามที่ต่างๆ อยู่ครับ เมื่อคุณหัวหน้าวงพูดแนะนำตัวจบ เหล่าสมาชิกในวงก็โค้งคำนับพร้อมกันยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้เหล่านกนักเดินทางทั้ง10ตัว พุ่งเข้าในบ้านต้นไม้พร้อมสายฝนและลมแรง พวกเขาล้มลุกคลุกคลานเข้ามา แถมตัวเปียกชุ่ม ฮึ่ค่อยยังชั่วหน่อย ขอบคุณมากนะครับ อ๋อเขาเป็นนักดนตรี นี่ไงกระเป๋าไวโอลิน
ไหน
เนี่ย
อ๋อเขาเป็นนักดนตรีเขามีกระเป๋าไวโอลินด้วยอ่ะหน้าต่ออันแล้วต่อไปเลย
นี่แล้วก็เอาน้ำมาด้วย
โอเค
เข้ามาใช้ห้องน้ำได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเช็ดน้ำตรงนี้เอง
ดีดี
เมื่อเห็นคุณลุงตุ่นวิ่งวุ่นดูแลแขก คุณลิงซึ่งเป็นช่าง
เฮ้ยแมวมันจะมาดมฉัน
ก็ออกมาบอกว่า
นี่มันตัวอะไรกัน
มาใช้ห้องน้ำ
มันจะมาดมฉัน
ในห้องผมด้วย ก็ได้นะครับ
ทุกวันนี้ต้องพามันไปเดินเล่นไหนข้างนอก
ส่วนคุณพยาบาล
มี
กระต่ายหอบ
มีบ้าง
ใส่ปลอกคอจูงเนี่ยเหรอ
ผ้าเช็ดตัวมาให้ แล้วบอกว่าเช็ดตัวให้แห้งนะคะเดี๋ยวเป็นหวัด
ใส่สายจูงฮะ
มีอ่านเรื่องอะไรคะ
บ้านต้นไม้กับคุณนกนักดนตรีค่ะ
อ๋อบ้านต้นไม้กับคุณนกนักดนตรีโอเคค่ะ
แม่นี่อะไร
หางแมวค่ะลูก
ลงจะพัดเข้ามานี้ได้ มีรอยรั่วที่น้ำฝนหยดลงมาบ้างหรือเปล่าเมื่อ ตรวจดูจนทั่ว ทุก ซอก
ซอกเออ
ดีครับ
ยังไม่ได้ออกนะกำลังจะออก
ทุกมุม แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง
โอเค
ปังปังแข่งกับเสียงพายุและฝน
โอเคโอเค
มีอะไรหรือ ใครมากันนะ
เจอกันที่บ้านก่อนนะ
ลุงตุ่นรีบวิ่งไปเปิดประตู โอ้
เม็ดกัญชาเอามาไม่ได้
เหล่านกนักเดิน
อ๋อ ไม่เป็นไร
ทางทั้ง10 ตัวพุ่งเข้ามาในบ้านต้นไม้ อะไร
อือฮึ
สวัสดีเจ้าแมว
ช่องช่องฟรีซขึ้นน้ำแข็งไม่ได้ defrost
มันปีนกระเป๋า
เอาอะไรออกมาไม่ได้เลย
ทำอาหาร
โอเคงั้นฟังนาดินอ่านนิทาน
อย่าง กระตือรือร้น สมาชิกบ้านต้นไม้ช่วยงานกันแข่งขันขอซุปถ้วย ขอซุปถั่วที่โต๊ะ นี้อีก
เก่งมากเลยนาดินตอนเนี้ย
ถ้วยครับ ได้จ้ะ ขอเห็น
นี่ลุงไอ้ขอกินข้าวก่อน
ขอเห็ด อบหม้อดินโต๊ะนี้อีก3 ชามด้วยนะ เอ๊ะสตูนี่ของโต๊ะไหนนะ นี่ไงสตู
ไหนสตู
เนี่ย
อันนั้นน่ะนะอ๋อ
ตอนแรกนึกว่ารถของเล่นที่แท้
ค่ะ ก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เด็กแต่ละคนมีความอัจฉริยะแตกต่างกันนะคะ ผู้ที่ ลูกอาจจะอายุยังน้อย หรือว่าผู้ปกครองที่กำลังเตรียมตัวมองหาแผนการเรียนการสอนให้ลูก ก็สามารถศึกษาหรือว่าเอาเป็นตัวอย่างได้ แต่สำหรับผู้ปกครองที่ลูกโตแล้วลูกไม่ได้เท่าเขา มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ เด็กแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน เพียงแต่เราเข้าใจและมองและสนับสนุนเขาไปให้ถูกทาง ทุกคนก็มีความหมายและมีประโยชน์แตกต่างกันไปค่ะสำหรับคลิปนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างให้กับผู้ปกครองหรือพ่อแม่ที่มีความตั้งใจหรือว่ามองหาวางแผนที่จะ ฝึกลูกให้เป็นเด็กอัจฉริยะสร้างได้นะคะ มายืนยันค่ะว่า อัจฉริยะสร้างได้วางแผนได้ทำได้จริงๆ ก็เหนือสิ่งอื่นใด ชีวิตทุกชีวิตนะคะ ก็ไม่ควรที่จะกดดันหรือว่าเร่งรีบจนเกินไปสำคัญคือ live and learn with the happy every day each day is most important ก็คือ มีความสุขเรียนรู้ในทุกๆวัน แล้วก็ ใช้ชีวิต ให้มีความสุขทุกวัน คือจุดสำคัญนะคะ สนใจการเรียนรู้แบบเด็กบ้านเรียนก็ไปดูในคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสองหรั่งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดูคลิปการเรียนรู้ของเด็กบ้านเรียนในป่าในคลิปต่อไปได้นะคะ